แทนไม่ใจใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอาละวันนี้หนีแม่มาปาร์ตี้นะครับ เหมือนเดิมบ้านพี่เบิร์ตนะครับ อยู่ที่ไหนบ้านพี่
อยู่บ้านสักขี
อาจจะสักขีใกล้ๆกับหนองไม้คลอง
บ้านสักขีตำบลหนองไม้กองครับ
แล้ววันนี้งานปาร์ตี้ของเรามีคนเข้ามาคุยกันมากมายนะครับ แล้ววันนี้เราปาร์ตี้อะไรกัน
ปาร์ตี้นี่ไงไก่ย่างอ่า
ปาร์ตี้ แล้วก็มีหมูย่าง และมีส้มตำเราจะย่างไก่วันนี้เราจะมาขายของโดยตรงนะอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับ วันนี้เมนูที่เราทำเป็นไก่และหมูเนี่ยเราใช้น้ำหมักไก่ย่างตายายนะคุณ สูตรมีสีกับสูตรที่ไม่มีผสมสีนะครับ และหลายๆคนถามว่าย่างได้อย่างเดียวใช่ไหมงานนี้เราจะทอดด้วยนะครับ
อ่า
ปาร์ตี้วันหยุดวันนี้ ส่วนไก่ที่หมักไว้นะครับ จะทอดแบบว่ามีสีนะ
ใช่ครับ
สูตรมีสีก็สีจะสวย แต่ถ้าเกิดสูตรไม่มีสีเนี่ยเพราะฉะนั้นเรามีให้เลือกสองสูตร ติดต่อสินค้าได้ที่พี่เบิร์ดใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
สนใจสั่งมาได้เลยครับแล้วผมจัดการให้
เฮ้ยหอมอะ
นี่ไงสีสวยมาก
ของผมเนี่ยส่วนของผมจะทอดไก่นะครับ โดยที่ไก่เนี่ยหมักด้วยน้ำหมักไก่ย่างตายายนะครับ โดยที่ไม่ต้องผสมอย่างอื่นเลยนะหนึ่งถุงหมักไก่ได้สองกิโลปาร์ตี้แบบนี้คุณโคตรง่ายทำกินก็ได้
ทำขายก็รวย
เสียง drop ไปนะ เสียง drop ไปนะ <laughs> ส่วนนี้เป็นไก่ที่หมักไว้แล้วนะครับ หมักข้ามคืนนะครับพี่เบิร์ตหมักไว้ ส่วนนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ ชุบซะหน่อย
เจ๊น้องสวัสดีค่ะอ้าวเขารู้จักเจ๊น้องด้วยเหรอ
เด็กแปดริ้ว
พอย่างออกมาแล้วนี่เห็นไหมคุณ
สวย
สวยมาก
สวยอุ้ยห้อน
ฮ้อนมันฮ้อนนะ
จะไปจับทำไมเนี่ย <laughs> เอาละความร้อนได้ที่แล้วครับ อ่าถ้าคุณจะทอดนะครับเคล้าแป้งหน่อยหนึ่งนะครับเป็นแป้งทอดกรอบนะฮะของทำกินแล้วอร่อยดีเด็กๆชอบตัวด้วยใครจะตำขอแซ่บๆเลยนะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยคนนี้
นี่คุณจะกลับแล้วหนาจะกลับมาถึงกลับไกลนะครับยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะนี่ เห็นไหมคุณบอกว่าทอดได้ถ้าไม่อยากย่างแบบนี้คุณก็เอาเข้าแบบหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะหรือว่าเตาไฮโดรเจนที่เป็นเตาลมร้อนน่ะรับรองไม่มีควันเลยคุณดีมากอร่อยสุดทำกินได้ทำขายก็ดีมีอาชีพนะครับแมนบอ
ใช่ ใช่ แมนครับผมถูกต้องที่สุด
เอ อ
ทำกินได้ทำขายดีมีอาชีพ
<laughs> แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับฝีงานฝีมืออีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่าสนับสนุนนะครับนั่นก็คือเป็นงานของป้าไหวพี่สไหวดีมากอ่ะอยากให้ทำต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าป้าไหวเขามีงานฝีมือหัตถกรรมอะไรนะครับเยี่ยมอ่ะผมมาอุดหนุนเป็นประจำอ่ะ
มีส้มตำด้วยนะคะนี่
วันนี้เราจะทำครบเซตเนาะมีไก่ย่างมีหมูย่างแล้วก็มีไก่ทอด
มีไก่ทอด
ของเขาเนี่ยคุณภาพดีมากผู้ผลิตเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับออเดอร์คนที่รับออเดอร์เนี่ยก็คือนี่เลยท่านนี้เลยป๋าเบิร์ดของเรานะครับพี่เบิร์ดธงชัยพี่เบิร์ดธงชัย
ไม่ใช่แม็กอินไต
แต่ไม่ใช่แค่อีกใจนามสกุลอะไรนะฮะ เบิร์ดธงชัยทองจันเทาเซเลบสักขีนะครับเป็นเซเลบสักขีสกุระสวัสดีครับน้ำหมักไก่ได้โอ้ยมีคนอยากได้น้ำหมักไก่แล้วในเมื่อถามกันแบบนี้ก็เบอร์นี้เลยครับท่าน <laughs> นี่คือเบอร์ของพี่เบิร์ดที่รับออเดอร์น้ำหมักไก่ย่างตายายพิษณุโลกอยู่นะครับมีสองสูตรนะครับสูตรที่ผสมสีกับไม่ผสมสีนะจ๊ะ
add ไลน์มาได้เลยครับ
เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับสวยงามมากสุกแล้วเสร็จแล้วครับไก่ทอดเสร็จแล้วครับอ่า
แต่หมูยังไม่สุกครับ
ลองพริกก่อนนะคะว่าพริกบ้านเรามีไหม
นี่เห็นไหมคุณเสร็จแล้วครับสวยงามนะครับทอดชุดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาทำการทอดชุดที่สองได้เลยบึ้มอ่าบอกตรงๆนะใครอยู่แถวนี้นะครับอยู่ใกล้ๆสักขีเนี่ยมาเที่ยวหาบ้านพี่เบิร์ดได้นะครับพี่เบิร์ดยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
หิ้วเบียร์มาสามขวด you know
ค่าเข้า ค่าเข้างานนะเบียร์สามขวดเอง
ทำเป็นงานเราจะไม่เปิดประตูให้คุณเข้านะสามขวดอย่างต่ำหนึ่งลังอ่ะกำลังดี
มาเลยมาเลยมาเลย
<laughs> โหแต่ว่าสวยงามอ่ะทอดก็สวยนะคุณจริงๆวันนี้แม่พยอมที่เป็นเจ้าของแบรนด์ปลาต้มแล้วก็ปลาร้านะครับแล้วก็เป็นน้ำพริกข่าที่คนสั่งไปกินแล้วบอกว่ายอดเยี่ยมถูกหวยยี่สิบสองบาทเลขอะไรสี่หกและเขาจะเลี้ยงเบียร์สิงห์หนึ่งลังผม
ปลาส้ม ทอดได้
<laughs> ทอดก็ได้นะครับ
ทอดก็ได้อบก็ได้ครับย่างก็ได้
แต่จริงๆนะว่าเป็นสินค้าที่มีคนสั่งซื้อแล้วไปทำขายเนี่ยออเดอร์สม่ำเสมอมากครับไม่มีออเดอร์ที่ลดลงเลยและคุณเนื้อถ้ามีส้มตำนะปูปลาร้าแซ่บๆเนาะ
กำลังจะออกจากครกเดี๋ยวนี้แหละครับ
แม่มันคือที่แซ่บหลาย
เสร็จแล้วค่ะส้มตำ
โอ้โหนี่นี่ฮะ
สวยมากสวยมาก
นี่ครับ มันเข้ากันอย่างรุนแรงนะยอมรับเลย
อย่างรุนแรงเลยนะ
จริงๆ
<laughs>
แต่ว่าขั้นตอนการหมักไก่เราทำไปแล้วเนาะวิธีการสั่งซื้อดีกว่าสำหรับคนที่ชินกับไก่ย่างสีแดงเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนบางคนไม่ชอบผสมสีผสมอาหารก็สั่งแบบไม่มีสีไป
รสชาติเดียวกันเลยครับไม่แตกต่างเลย
รสชาติเดียวกัน แล้วเราสามารถหมักไก่ได้หมักหมูได้นะ
หมักเนื้อสัตว์ได้ทุกอย่างครับหมักเนื้อก็ได้หมักอาหารทะเลก็ได้ครับ
ครับ สวยงามมากเลยสวยงามปะ
สวยมากเลยสวยมากเลย
ทอดก็ ทอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาผมสั่งเนี่ยผมจะสั่งไว้สต็อกไว้ที่บ้านนะครั้งละสิบถุงสีแดงอ่ะห้าถุงแล้วก็ไม่มีผสมสีห้าถุงและเขาจะแถมให้หนึ่งถุงเป็นสิบเอ็ดถุงในราคาเดิมครับจริงๆ
มีเก็บเงินปลายทางนะครับสิบถุงแถมหนึ่งถุงโอนเงินส่งฟรีเลยใจดีมาก
เนี่ยนะผมจะหั่นหมูแล้วนะโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องอันดับแรกกินก่อนเลย
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลย
ว้าว perfect very very tasty ยะอร่อยใช่ไหมอุ้ย ไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้อร่อยปะ
อร่อยครับ
เหมือนเดิมปะ
เหมือนครับ
อันนี้คือแบบทอดนะแต่ปกติเรากินแบบย่างนะ
ครับ ครับ
แต่อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันครับ
ไปหาข้าวเหนียวได้เลยลูก
นี่พูดเอาใจตาเปล่า
อืม ต้องกินซะบ่อยเด็กๆเวลามีปาร์ตี้พวกเนี้ยมันย่างกันสนุกมากอะ
เออแต่
จริงๆ
มีลูกค้าหลายคนบอกว่าลูกลูกชอบมากไม่เคยกินไก่ย่างที่ไหนอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลย
โอ้โห
เพราะว่าปกติคุณแม่ไม่เคยทำอร่อยอย่างนี้
นั่นอย่าไปบูลลี่คุณแม่นะครับเด็กๆก็คือถ้าคุณแม่ทำไม่อร่อยเนี่ยบอกคุณแม่ซะว่าให้มาสั่งซื้อน้ำหมักเรา
ใช่
ครับเราจะไม่ผิดหวังอีกเลย
บอกให้คุณแม่ซื้อ
แล้วแล้วแล้วใช้คำว่าน้ำหมักเราด้วยอ่ะ
ของ น้ำหมักไก่ย่างตายายสุดพิษณุโลก
อะไรเนี่ย เราดูแบบเคลมมากเลยเคลมเคลมสินค้าเขาจังเลยผมเนี่ยอืม
น่ากินมากค่ะคุณพัชรา ที่ไหนคะที่ไหนครับไลฟ์อยู่ที่บ้านผมเองครับบ้านตะขีตำบลหนองมังกรจังหวัดกำแพงเพชรครับอำเภอไทรงาม
อืม ตอนนี้ ครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมครับที่อวดเนาะผมเนี่ย
จิตใจสำคัญที่สุดวันนี้ออกนอกบ้านหรือคะ คุณจิตใจบอกว่าออกนอกบ้านเหรอครับ
คุณ สวัสดีคุณป้าจิตใจยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก คุณป้าจิตใจ ขอบคุณนะครับน้ำหมักไก่ย่างตายายสูตรพิษณุโลกทำกินก็ได้ทำขายก็ดีมีอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าติดต่อได้พี่เบิร์ตเบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์นะครับได้โปรด add ไลน์นะครับเบอร์นี้นะครับนี่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในเขตลานกระบือเพื่อนเขานะครับที่ดูไลฟ์เนี่ยเขาเลยขออุดหนุนสามผืนร้อยนะครับ
โอ้ ดึงไม่ขยับเลย
อ่า แน่นไหมจ๊ะ
แน่นจ้ะ
ยืนยันว่าแน่นมาก
ยืนยันแน่นมากค่ะ
หนึ่งปีไม่มีพัง
ไม่มีแน่นอนค่ะ รับประกัน
ขอบคุณที่คนที่ฝากเถ้าแก่เนี้ยของเราเนี่ยครับมาซื้อด้วยนะครับเถ้าแก่เนี้ยเป็นแบบเซเลบลานกระบือทุกคนต้องเป็นเซเลบให้หมด จะหมดยังครับป๋าเบิร์ตครับ <laughs> ตรงนี้มีคนจับจองไว้หมดแล้วปิดการขายแล้วนะครับขอบคุณด้วยนะครับคนที่ติดต่อมานะฮะโอ้โหสวยงามมากอ่ะน้ำหมักไก่ย่างตายายสูตรไม่มีสีเนี่ยเอามาย่างหมูนะโคตรอร่อยบอกตรงนะน้ำหมักไก่ย่างตายายนี่มีคนถามแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นน้ำหมักไก่ย่างตายายสูตรนี้ไม่ผสมสีสูตรนี้มีสีถ้าย่างไก่จะเป็นไก่ย่างสีแดงถุงละสี่สิบเก้าบาทถ้าซื้อชุดสิบห่อนะครับจะเป็นรวมกันก็ได้นะถ้าซื้อสิบห่อเขาจะแถมหนึ่งห่อถ้าหากว่าโอนตังก็ส่งฟรีนะครับเบอร์นี้ครับเบอร์นี้ครับนี่นะฮะอย่าลืม add ไลน์ถุงละสี่สิบเก้าบาทนะครับสิบถุงแถมหนึ่งถุงถ้าโอนตังส่งฟรีเบอร์นี้ add ไลน์ให้กับพี่เบิร์ตได้เลยเอาละครับด้วยความสมเหตุสมผลวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับหลังจากนี้เราก็จะโม้กันยาวแล้วนะฮะเพราะเป็นวันหยุดใช่ไหมครับพี่เบิร์ต
ใช่ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากคัรับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ
เออ